สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์ Dao Phetyont กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้มีรถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันนะครับ กับ TOYOTA ALTIS 1.6G ปี 2019 นะครับผมมาดูกันเลยนะครับ โอ้โห มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมสวยๆ อย่างนี้เลยนะครับผม มาพร้อมไฟหน้าใสๆ สวยๆ อย่างนี้เลย เหมือนออกป้ายแดงเลยนะครับผมคันนี้สวยมากๆเลยนะครับคุณลูกค้า ดูเลยนะครับผมกระจังหน้าสวยๆ สีสวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ สีเป็นสีขาวมุกนะครับผมนี่สวยจริงๆเลยนะครับคันนี้นี่ได้ล้ออลลอยปัดเงาด้วยนะครับผมเป็นสีเทาดำปัดเงาเป็นสี two-tone เลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมนี่มาพร้อมกระจกมองข้างไฟเลี้ยวภายในตัวพับเก็บไฟฟ้านะครับผมนี่โอ้โห สวยจริงๆเลยนะครับผมคันนี้จะได้เป็นกุญแจ keyless นะครับแค่แตะที่จับประตูก็เปิดอัตโนมัติเลยนะครับถ้ากุญแจอยู่กับเรา นี่สวยจริงๆเลยนะครับผมนี่โอ้โห สวยมากๆนะครับ ใหม่มากๆเลยนะครับ นี่มีเส้นสายโครเมียมให้ด้วยนะครับผมหรูหราไปเลยนะครับผมนี่ที่จับประตูนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดกับโครเมียมนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับ เราดูส่วนของไฟท้ายกันบ้างนะครับ ดูไฟท้ายใสๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่บ่งบอกว่าลูกค้าเก่าดูแลอย่างดีเลยนะครับผมนี่พร้อมโลโก้ Corolla Altis 1.6G ด้วยนะครับผมนี่มีเส้นสายเป็นโครเมียมด้วยนะครับโอ้โหหรูหราสุดๆเลยนะครับผมนี่คันนี้บอกเลยนะครับผมปี 2019 ปีไม่ลึกนะครับไมล์ก็ไม่เยอะนะครับไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมนี่สวยมากๆนะครับปกติรถ Corolla Altis เขาใช้เป็นล้านกิโลเลยนะครับผมนี่โอ้โหสวยจริงๆนะครับคันนี้สีขาวสวยๆอย่างนี้เลยโอ้โหหรูหรามากกันเลยนะครับผมนี่เราไปดูภายในกันบ้างนะครับผมนี่ภายในนะครับเป็นสีครีมตัดสีดำแล้วก็เดินด้วยสีสแตนเลสนะครับผมนี่สวยมากๆเลยนะครับโหบ่งบอกว่าแบบหรูหรามากๆนะครับคันนี้ได้เป็นปุ่ม push start เรียบร้อยแล้วนะครับได้เป็นพวงมาลัย multifunction ดูเลยนะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดอันนี้คือ signature ของ Toyota อยู่แล้วนะครับผมเบาะนั่งเป็นเบาะหนังนะครับผมนี่สวยมากๆเลยนะครับไม่มีย่นไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมนี่สวยมากๆเลยนะครับผมเบาะใหม่ๆตึงๆเลยนะครับผมนี่เรามาดูนะครับผมดูน็อตเดิมนะครับผมนี่ไม่มีการแกะอย่างแน่นอนเลยนะครับผมรถเราเดิมๆเลยนะครับเราขายรถแบบตรงไปตรงมานะครับเราไปดูส่วนของข้างหลังกันบ้างนะครับผมนี่ก็เหมือนข้างหน้าเลยนะครับผมก็เหมือนข้างหน้าเลยนะครับสีครีมตัดสีดำแล้วก็เดินด้วยสเตนเลสนะครับผมนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่เบาะดูตึงๆเลยนะครับผมมีที่ช่องเสียบ USB อยู่ 2 จุดนะครับผมคราวนี้คนข้างหลังไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่แล้วนะครับผมสามารถชาร์จได้ตลอดการเดินทางเลยครับผมนี่ สวยจริงๆนะครับผมเราไปดูด้านท้ายรถกันบ้างนะครับผมนี่เปิดให้ดูเลยนะครับผมโอ้โห กว้างมากๆเลยนะครับคันนี้กว้างจริงๆนะครับลูกค้า นี่สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ 4-5 ใบเลยทีเดียวนะครับเดินทางไกลไปต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมนี่คันนี้จะได้เป็นตัวยางอะไหล่เดิมจากโรงงานมาด้วยนะครับผมยางเดิมใช้เป็นยางดันลอปนะครับผมนี่สวยมากๆเลยนะครับผมใครซื้อคันนี้คือคุ้มแน่นอนนะครับผมดูนะครับเม็ดอาร์ค เดิมๆเลยนะครับไม่มีการแต่งใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานเม็ดดงเม็ดดอทอะไรคือแบบ สวยจริงๆเลยนะครับผมนี่ตะคงตะเข็บอะไรก็คือสวยจริงๆนะครับผมเรามาดูในห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมนี่ส่วนห้องเครื่องเป็นห้องเครื่องคลีนคลีนสะอาดสะอาดแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับผมไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้มไม่มี จุกจิกใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมเครื่องยนต์ของคันนี้ได้เป็น Duo VVTi นะครับผมนี่สวยๆนะครับ รถคันนี้เดิมๆคลีนคลีนเลยนะครับผมคำเตือนใดๆคือมอกอยู่ครบหมดเลยนะครับผม สครับพงสครับเพจอะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับผมนี่ดูได้เลยนะครับผมดูเม็ดอาร์คนะครับผมนี่เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับดูน็อตนะครับเดิมๆนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆฝากระโปรงเดิมนะครับผม นี่สวยจริงๆเลยนะครับคันนี้ใครได้ไปคือคุ้มเลยไม่ผิดหวังเลยนะครับเพราะเราขายรถตรงไปตรงมานะครับเราสามารถให้ลูกค้าดูได้ทุกจุดเลยนะครับผม นี่สวยจริงๆเลยนะครับคันนี้ ดูนะครับนี่ เม็ดองเม็ดอาร์คอะไรคือการตะขบตะเข็บ เนียบอย่างแน่นอนเลยนะครับผมนี่ เห็นไหมออกเดิมจากโรงงานยังไงอยู่กับเราก็อย่างนั้นนะครับผมเพราะว่ารถไม่ดีจริงเราไม่ซื้อนะครับผมนี่ นะครับผมคันนี้เป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2019 เลขไมล์ 150,000 กิโลเท่านั้น ราคาเสนอขายวันนี้เพียงแค่ 429,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจติดต่อเซล Dao Phetyont อาณาจักรรถมือ 2 รถคุณภาพเกรด A ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีโทร 088-830-4340 ย้ำอีกที 088-830-4340 แล้วพบกันครับ